40 โล ตายแล้ว ไปอีก40 โล
ขี่ไม่ลื่นแล้วจะทางยังไง ต้องลื่นก็ถึงแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ย
น้ำ
แล้ว วันอาทิตย์ใช่ไหมพี่ ที่จะไปลพบุรี
ใช่
คือเราจะตื่นกี่โมง
ตี 3
ถ้าพี่สตาร์ทเนี่ยมันต้องเผื่อเยอะเลยแหละ ตื่นตี 3
ไม่ถ้าแบบอยากไปเช้านู่นไปเจอนู่นนี่นั่นที่พูดอ่ะ
เตรียมตัวให้เสร็จภายในตี 4 ต้องออกก่อนตี
ต้องเช้าอ่ะ
5 หรืออย่างช้าก็คือตี 5เป๊ะต้องออกแล้วอะ
ใช่
ตี 5เป๊ะต้องออกแล้ว
จริงๆตี 4เราต้องเดินทางแล้ว
ออกตี 5 ยังไปถึงนู่นเกือบ7 โมงนะ
เนาะจริงๆตี 4 ต้องได้เดินทางแล้ว
อย่าลืมนะวิ่งได้80 90นี่
คือแล้วอยากจะไปถึงนั่นแบบ ตรงประตู6 โมง 6 โมงเช้าใช่ไหม
ยากยาก
เนาะแต่มันยาก
ต่อให้ยากยากมาก
ขนาดเขาใหญ่
ไม่ทัน
เรายังต้องแบบ
คือเขาใหญ่ยังไม่ทำ
รีบวิ่งกลับเลยไม่ไหวหรอก
ยากเลย เอาแค่ได้ไปก็พอ
แล้วมันรถเล็กอ่ะ
แต่เอาแค่ว่าเอาเช้าไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวรถเยอะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ก็ รอ แอด
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง All the Way นะครับผม อันนี้ก็เป็น ช่องน้องใหม่นะครับผม ก็ ผมกำลังจะมีแผนไปที่ลพบุรีนะครับผม ก็คือไปเช้าเย็นกลับเนาะ เป็นทริปวันเดียว one day trip นะครับผม ก็คือตอนนี้ผมก็กำลังจัดของเตรียมตัวที่จะออกเดินทางนะครับผม แต่ว่าตามจริงมันเลทนะทุกคน ก็คือ แผนที่เราคิดไว้ก็คือจะออกประมาณตี 5นะครับผม แต่ตอนนี้ก็7 โมงเช้าแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมของนะครับผม ก็มี กระเป๋ากล้องแก้วน้ำนะครับผม แล้วก็มีกระเป๋าเสื้อกันฝนนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนี้มันหน้าฝนด้วยนะครับผม จะไปกันต่อครับผม จังหวะนี้ก็ หมาวิ่งตัดหน้าครับผมผมก็โอ้โหแบบใจหายเลยทุกคน
หมวกไม่ใส่กันเลย เอ้ยหมาไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้อะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลย
พอเดินทางได้สักระยะหนึ่งเราก็ ต้องไปจุดนัดรวมตัวอยู่ที่ปั๊มปตท.บ้านนานะครับทุกคน จากที่ดูก็ยังไม่เห็นเพื่อนคนไหนมากันเลยนะครับผมก็เหมือนผมจะมาคนแรกด้วยนะทุกคน ตอนเช้านะครับผมแฟนผมก็เริ่มหิวฮอทดอกแล้ว ก็เริ่มหิวข้าวนะครับหิวข้าวเช้าเพราะว่า
อร่อยปะ
มันตอนเช้าด้วยนะครับผมแล้วก็มีเจ้าดำ รอกินเลยครับ น่ารักดี นั่งได้สักแป๊บหนึ่งก็เพื่อนก็มากันแล้วนะครับผมเดี๋ยว เราจะไปกันที่หินกองนะครับผมเดี๋ยวจะไปรับเพื่อน น่าจะ ปั๊มบางจากหินกองนะครับต้องไปรับเพื่อนที่นั่นต่อ
ไปหาเติมน้ำมันกัน ก็ด้วย60ครับ
เส้นทางที่เราวิ่งนะครับถนนหมายเลข33แล้วตัดเข้าถนนหมายเลข1นะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับผมก็เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนนึงกำลังตามมานะครับผมชื่อดอมนะครับผมอันนี้เราก็แวะกินข้าวเช้าเนาะ แต่ด้วยความที่ว่าทริปนี้เนี่ยผมเป็นคนก่อบอร์ดขึ้นมานะทุกคนก็เลยเพื่อนก็เลยให้ผมนำเป็นคนนำทริปนี้ ซึ่งหลงหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่หลงกับคนอย่างเธอแน่นอน
ถูกทางใช่ไหมวะ ไม่ใช่ไปภูทับเบิกนะ เนาะผมก็วางกันแหละ เนาะ เยอะดิ <laughs> ก็ตอนแรกก็คุยกัน3 คันไม่รู้ไอ้ที่เหลือยังไงมาไม่รู้ เฮ้ยพี่ ADV โอ้คิดถึงรถเลย
ระหว่างเส้นทางนะครับผมเราจะได้เห็นภูเขาหินเล็กๆนะช่วงหน้าฝนเป็นอะไรที่เขียวมากๆครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดๆแต่ไม่ได้ถึงกับร้อนมากนะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงทางขึ้นไปพญาเดินธงนะครับ ดูจาก GPS แล้วก็ขึ้นไปอีกประมาณ 6 กิโลนะครับ แต่ประเด็นเลยคือเวสป้า ของเพื่อนผมนะครับ น้ำมันจะหมด แต่เพื่อนก็ว่าไหวนะฮะ ก็ไม่เป็นไร ขับมากันหลายคันอยู่ เดี๋ยวเฉลี่ยน้ำมันกันเอานะฮะ ก็คือเวสป้าคันนี้เนี่ยก็คือ
เป็นไงเธอวันนี้
วิ่งมาจาก
เป็นไงเธอวันนี้
ปาจีนนะครับผม
ดีไหม
ก็คือตามหลังมาอีกทีนึงนะครับผม
เอ้ยมึงรอไอ้ดอมด้วย ไอ้ดอมมันจะไอ้นี่ไหมเนี่ย ไอ้ดอมน้ำมันจะหมดไหมเนี่ย เอา เห็นมันจอดกันเมื่อกี้เนี่ย แวะเหรอ อะไรอ่ะแวะเหรอ ฮะ เอ้าดอมอ่ะ
เสียงรถมาแล้วเสียงมาแล้ว
โถ่เอ้ย ไม่เป็นไรรถเยอะอยู่เดี๋ยวเฉลี่ยน้ำมันกันเอา แต่ก็อย่าว่าไปนะของเรายังเหลืออยู่2 ขีด นั่นน่ะสิ ไหวไหม
ไม่กูขับช้าๆมาเฉย
อ๋อ
กูนึกว่ารถไปมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มันเดี๋ยวมีขึ้นไปอีก หรือว่าเราจะไปก่อน
ไปก่อนแล้วก็แวะนี่ก็ได้
เออเดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวไว้ขากลับ ฮะ ก็มึงจอดอ่ะ ไปต่อ โอ้ยไม่เป็นไรดอมมีรถหลายคันอยู่เดี๋ยวค่อยเฉลี่ยกันเนาะ
ตอนแรกว่าจะแวะ เฮ้ยเดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวก็คงมีไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยวเฉยเลย แม่งเลี้ยวเข้ามาเลยสักชัดเลย เฮ้ยสกูปปี้ถึงจะดูน้ำมันน่ะ
เหลือ ไม่บางทีเกมแม่งเต็มไอ้เหี้ยแต่น้ำมันเหลือครึ่งนึงอะ ไอ้สัตว์พาหลอนเหมือนกัน
แม่งหลอกแม่งหลอก
เออเฮ้ยน้ำมันเต็มถังเลยไอ้เหี้ย
เก๋แม่งหลอกไอ้แม่งเหลือเต็มไหม
สักพักไอ้สัตว์
เหลือไม่พอกลับแล้ว
แม่ง
โอเค
ควรเช็คควรเช็ค
ไป
ต้องไปจอดไหนเนาะคราวนี้เรา
จอดนี่ก็ได้ตัว
จอดไหนอ่ะ เธอลงก่อน ลงก่อน โอเค ฮะ ก็ต้องเอาหน้าขึ้นแหละ
เฮ้ยมันเป็นแผนหรือเปล่า
คนไปไม่อยากไปนะแต่ว่าคนถ่ายอยากได้รูป
เสียวอ่ะ เสียว เสียว นู่นเดี๋ยวเราไปอีกนู่น เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ตรงไหน
ไปกันต่อ
ไปไหน
ไปนู้น
มึงหาปั๊มก่อนไหม
ดูคนนู้นหน้าเสียแล้วไปกันต่อ
จากที่ขึ้นมาข้างบนนะครับผมก็เป็นอะไรที่สวยมากครับทุกคน อากาศก็ค่อนข้างที่จะ เย็น เย็นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ เย็นขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่พอสักพักหนึ่งก็ เริ่มรู้สึกตัวว่าร้อนเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ร้อนอะไรจนน่าเกลียดนะครับผมมันยังมีอากาศแบบเย็นๆอยู่บนเขาบ้างอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่ามันเป็นหน้าฝนนะเนาะทุกคน เราก็ขึ้นมาถึงจุดหมายนะครับ เที่ยงของวันพอดี แต่เรามีแซนด์วิชของเพื่อนผมนะครับ คนที่ขี่เวสป้านี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูการ present การขายของ กันนะทุกคน
อันนี้นะครับคือแซนด์วิช ที่ผม
มึงไม่ใช่เจ้าของแบรนด์
บอกว่าที่ผมจะบอกอยู่ว่าที่ผมไม่ได้ทำ
จะแจ้งเกิดกำลังจะเกิด
ฟันเอง ยืนทำ
แซนด์วิชนะครับ แฟนผมทำครับ กินทันทีขี้ทันควันครับ
โอ้โห
คำแรกไม่เป็นไร
กูเครียดแทนเลย
คำต่อไปอะไรนะ
นะคะแบรนด์แซนด์วิชระดับ โลกหน่อยนะคะตอนนี้
มาจากปาจีนเลยนะเนี่ย มาส่งลพบุรี
อันนี้ราคาละเท่าไหร่คะละเท่าไหร่คะ
อันนี้ชิ้นละ25 บาท
โอ้25 บาท ได้อันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะโอ้
ชิ้นเดียว25 สองชิ้นเท่าไหร่40
ชิ้นละ25 ชิ้น60
50ครับ
ไม่มุก
หนักกว่าเดิม
นี่ไงแม่ค้ามาแล้ว
ว่าชิ้นเดียวดีกว่าแบบนี้ใช่ไหม
มีสโลแกนของร้านไหมครับ อร่อยถูกใจ
อะไรถูก
ขนมปังแซนด์วิชนะคะ ก็ตื่นมาทำตั้งแต่ตอนตี 1ใช่ แล้วก็เอามาแจกพี่ๆตอนประมาณเท่าไหร่นะ
ตอนนี้
แต่อร่อยไหมอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยมากค่ะ แต่อร่อยไหม
ซอสยังได้อยู่ เพราะว่าเราทำสดเลย แล้วก็แซนด์วิชอยู่ได้ประมาณวันหนึงก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเวลาเนี่ยเราต้องแช่ตู้เย็นเนาะมันถึงจะอยู่ได้2 วันนะผักก็สดนะคะ ผักซื้อจากแมคโครทุกอย่างแมคโครหมดเลย
ใช้แป้งอะไรใช้แป้งอะไร
ใช้แป้งอะไรคะขนมปังโฮมวีตฟาร์มเฮาส์ล่ะ
เมื่อกี้นี้ก็เป็นแซนด์วิชข้าวเที่ยงนะครับผมที่ทุกคนสั่งกับเพื่อนผมชื่อดอมนั่นแหละ คราวนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่แฟนผมเข้าไปถ่ายข้างในเนาะก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าตัวผมเองผมไม่ได้เดินเข้าไปนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างก็ไม่ไกลหรอกแต่ผมขี้เกียจแต่ขี้เกียจนั่นแหละนะครับผม ก็มาดูกันว่าแฟนผมถ่ายอะไรมาบ้าง อย่างแรกก็เหมือนจะเป็น น่าจะเป็นพระ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนศาลอย่างนี้ปะ มีพระพุทธรูปอ๋อ จากที่ดูนะครับน่าจะเป็นสำนักสงฆ์นะครับผม แล้วก็เจอ เพื่อนผมครับบายบาย แล้วก็มีระฆังนะครับผม ระฆังตรงนู้นนะตีครับผม แฟนผมก็ไปถ่ายระฆังครับ แล้วก็ ตีไหม ตีไหม ตีหนึ่ง สอง สามพอแล้ว สี่มีสี่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับผมเอาไว้กราบไหว้เนาะอันนี้ก็เป็นแฟนผมนะครับผมน่าจะถ่ายหน้าตัวเองเดี๋ยวผมพากให้ฟังแล้วกันไม่ร้อนเลยแม้กระทั่งใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้ก็คือไม่ร้อนเลยแบบต้นไม้เยอะป่าเยอะ เหมือนอยู่สูงด้วยนะคะ ก็เลยแบบเย็นเย็นมากค่ะ
ถึงแล้ว มัวแต่คุยโม้อยู่แน่เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะไปไหนต่อคะ
ออกมาจากป่าแล้ว
ลงมาจากไหนนี่
สัมภาษณ์ก่อนจะไปไหนต่อ
ไป เขื่อนคุณเอ้ยไม่ใช่ ไป
กลับมาคอนยกอ่ะ
เขื่อนป่าสักครับ
ข้างในมีอะไรบ้างอะสร้อย
เหมือนกันพี่แต่ว่ามีพระแล้วก็ไปตีระฆังมา เดี๋ยวไปเขื่อน
ไม่เห็นดังเลย ตียังไงไม่เห็นได้ยินเลย
ตีเบาๆ เขื่อนป่าสักที่ว่าเป็นน้ำที่เราชี้ให้ดูไปเมื่อก่อนหน้านี้เนาะเดี๋ยวเราดูว่ามีอะไร
โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม ก็คราวนี้ระหว่าง ทางลงไปนะครับผมก็คือเราต้องไปหาปั๊มน้ำมันให้ดอมเนาะคนที่ขับเวสป้านั่นแหละครับ
นี่ โยน โอ้ย ไปกันต่อ
คนที่จะมาเขาพญาเดินธงนะครับผมก็คือผมแนะนำว่าให้เติมน้ำมันมา
ไปไหน ไม่รู้ แล้วไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ
มันจะมีปั๊มน้ำมันปตท.ก่อนที่จะ
เออ เธอได้เปิดบลูทูธไหม
เข้ามา
เขาไม่ได้เปิด
ก่อนที่จะเข้ามาซอย
เออ
เขาเรียกว่าซอยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นั่นแหละ
ช่างมันเถอะ
ก็คือให้เติมมาเต็มถังตั้งแต่ตรงนั้นเลยทุกคนเพราะว่าพอเข้ามา
ต่อให้เปิดตอนนี้ก็ ต้องไปเชื่อม คาโดอีก
เขาพญาเดินธงปุ๊บแล้วถ้าเราจะไป เขื่อนป่าสักต่อ มันจะเป็นอะไรที่ หาปั๊มน้ำมันยากมากครับให้เติมน้ำมันเต็มถังไว้เลยนะ
ขาดู โอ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  ไม่รู้อ่ะ <laughs> มี95ไหมครับ95ต้องเติม พวกกูไม่เห็นปั๊มเลย ไปเขื่อนนี่แหละ เติมร้อยเลยเหรอ เติมร้อยเลยบ่ แล้วแต่มึงตัว สัก50ก่อนก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ไปกันต่อไปไหนก็ไม่รู้ แอด ไปกันต่อเขาว่า ขวาขวาครับขวา
เมื่อกี้นี้เพื่อนผมแอดนะครับผม มันจะแกล้งผมนะครับผมมันจะพูดว่าแบบไปกันต่ออะไรเงี้ยครับผมแต่ตัวมันเองก็เลยไปไหนไม่รู้ฮะทุกคน ก็คือทางข้างหน้าก็คืออีก100เมตรคือมันต้องเลี้ยวแหละแต่แอดเลยไปไหนไม่รู้นะครับผมแต่คราวนี้แฟนผมดันไปปิด record ก่อนก็เลย มันก็เลยไม่ต่อเนื่องกันทุกคนแต่เสียดายครับฮามากอย่างฮาเลย
นี่อะไรวะเนี่ย
เออ นั่นน่ะดิ
หรือเปล่าที่เขามาถ่ายรถไฟลง TikTok อ่ะมันจะมีรถไฟ
อืม ใช่ ก็ใช่ ก็ใช่ไง ก็ตรงนี้แหละ แล้วแพะอะไรอยู่ไหนอะ Get back get back อะ Get back มันถึงแล้วอะ <laughs> Get back get back
มันเลยไม่สวยเลย
นั่นน่ะสิ
อีกด้านหนึ่งที่ว่ามันสวย แต่ว่ามันตอนที่คนไหน TikTok มันไม่ใช่ฝั่งนี้แต่ว่ามันเป็นรางรถไฟแต่มันไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ
ใช่ไหม ใช่ เขาก็ว่ามันไม่ใช่ตรงนี้นะเขาว่ามันมีสวยกว่านี้นะ
รถไฟลอยน้ำ
รถไฟจะไปโคราช ตดดังปาดขอพักลพบุรี รถไฟลอยน้ำ
มันไม่สวยเท่า
นั่นน่ะสิ เออในแกะปะ พี่ครับ ขอโทษนะครับ ตรงแถวไหนที่ว่ามันมีแกะอะพี่
5 ลิตรครับ
ฮะ อีก40 โลเลยครับ โอ้
ทางไอ้เขื่อนนะท้ายเขื่อนนะครับหวังม่วงอ่ะ
อ๋อม่วง
40 โล3 โมงเย็นนะครับปล่อย
อ๋อ
ไปตอนนี้เขาไม่ปล่อยครับ3 โมงเย็นถึง6 โมงอ่ะไปเลยครับตกลงไม่ได้
อ๋อ ก็คือต้องออกไปทางนี้เลยครับใช่ไหม ทางเดิม
ที่พี่วิ่งมา
อ๋อ โอเค โอเคครับผมขอบคุณมากครับ โอ้ย40 โล 40 โล ตายแล้ว ไปอีก40 โล 40 โล แกะ แล้วเขาปล่อยแค่ตอนประมาณ4 โมง แต่ถ้าฝนตกเขาก็ไม่ปล่อย เพราะมันจะเปียก 40 โลเหี้ยแค่มานี่กูว่าไกลแล้วนะ
บ่าย 2แล้วอย่ารถไฟมาอ่ะ
เฮ้ย รถไฟมา
บ่าย 2อ่ะอย่ารถไฟมา บ่าย 2แล้วได้กรุงเทพหนองคายอ่ะรถหนองคายอ่ะหนองคายกรุงเทพกรุงเทพอยู่ฝั่งนี้
อืม
หนองคายอ่ะมาทางนี้อ่ะ
บ่ายครึ่ง อีกครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงรถไฟมาใช่ไหมครับ
ใช่ตามปกติบ่าย 2อ่ะอาจจะรีบนิดหน่อยแต่ต่อไปก็4 โมงเย็น4 โมงเย็นเขาก็ภาษาที่เขาถ่ายเสร็จ4 โมงเย็นเขาก็ไปดูแพะดูแกะได้
อืม
เย็นๆมันจะสวย5 โมงเย็นน่ะมันจะสวยกว่า
อืม
มันพื้นเดียวกันไงคุณนำมาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มันต้องอ้อมไปทางเซเว่นตรงไป ทางเส้นบ้านนอกอ่ะ ไอ้สายมงคอมลพบุรีอ่ะ
อ๋อ
ตรงนี้บ้านนอกมันมีสี่แยกไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้าย
อืม
อ๋อ
ถ้าไปเขื่อนก็20 โลถ้าไปเขื่อนก็40มันอ้อมไปไง
อืม
มันท้ายเขื่อนเส้นนั้นไปทะลุน้ำตกวังกะเลืองได้ เส้นนั้นน่ะ ไปดู ใช่เราก็ตะเลยไปทะลวงไปน้ำตกวังกะเหลืองเนี่ยอยู่เนี่ยไปเส้นเดียวก็ได้
เวลาไม่จำกัด
เอาเรียกเอาล่ะหรือจะไปกินกาแฟข้างนอกก็ได้
มึงรีบกลับเหรอ
ไม่หรอก
ยังไง
แต่หน้าเขื่อนมันมีอะไรบ้างนะครับ
ก็มี รถรางวิ่งแล้วก็ตู้ปลาเท่านั้นแหละครับ
อืมมีตู้ปลาด้วย
อืม
ตู้ปลา
ตู้ปลา
ตู้
เสียเขาดูโชว์อะ
อ๋อ
ไปเสียเงินอ่ะ
<laughs> ไปทำอะไรวะ
ก็ไปดูพวกปลาสวยงามไง
มันไปสวยงาม
ก็ไม่รอเนี่ยรอดูรถไฟ
รถไฟถ้ามันก็ไปนี่ก็ได้
แล้วก็ไปนี่เหรอ
เนี่ยข่าวพญานาคงอ่ะเอารถขึ้นตรงมึงกึกเลยเนี่ย
ออก ไปมาแล้วครับเมื่อกี้
อ๋อ
<laughs> ก็เลยลงมานี่ต่อ
ต้องมาเดือน12หมอกสวยนะช่วงนั้น
อ๋อ
อืม
เดือน 12 หมอกสวย
คนเยอะ
แล้วเขาลงไปข้างล่างยังไงเนี่ยครับ
ใช่ ทางโค้งครับทางดีนะทางโค้งเลยโค้งได้กันมีเพียงทางขวามือลงเลยเนี่ย อยู่ข้างๆลงเลย ทางลงไปไม่ได้ทางน้ำไอ้จำลิง กักเก็บน้ำ
อ๋อ
เนี่ยมันมาข้างๆงานได้เลยเนี่ยแล้วเลาะได้อะเขาก็เลาะเนี่ย ไปนู่นทะลุนู่นไปนู่นไปได้เลย
ถือนะ
อืม
ถ้าจะถ่ายรถไฟก็ถ่ายข้างล่างก็ได้ นู่นทางข้างล่าง นั่นแหละ
อืมต้องถ่ายข้างล่าง
สวยกว่าถ้ามาเอาคนก็ติด ข้างบนก็ได้แล้วคนก็ถ่ายข้างล่างไป แค่นั้นแหละ
อืม
นี่สองคนเลยนี่เดินไปก็มันสูงไงลงไปสูงชัน
สะพาน
แต่ก็ขับรถลงไปได้ใช่ไหมครับ
ไปได้เนี่ยข้างๆเนี่ย
ร้านส้มตำอยู่แถวไหนครับ
อืม
ส้มตำ
ส้มตำใช่ครับส้มตำ
ครับผม
อ๋ออยากกินส้มตำ
ใช่ครับ นี่
ส้มตำ ใน หมู่บ้านอ่ะในหมู่บ้านนี้
โอ้
ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็รออีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็ค่อยไปกินข้าว
พอส้มตำแล้วมันมีร้านเซเว่นอ่ะ
หรือไง
มีเซเว่นวงเวียนก็เลี้ยวซ้ายมือไม่มีส้มตำเท่านั้นแหละ
เพราะ
โอ้
เข้าซอยอ่ะ
ว่า ถ้าขับออกไปนี่ไม่ทันแล้วกลับเข้ามาไม่ทันรถไฟ
ข้างโรงเรียนมัธยมอ่ะ มีส้มตำอยู่ด้านหนึ่ง
อ๋อ
อืม
นั่นแหละทางจะไปเซเว่นก็มีซ้ายมือเลี้ยวไปเลย
โอเคครับผม
ก็ จากที่ลุงเขาพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมก็เขาบอกว่าถ้าจะไปดูแพะ ดูแกะนะครับผมก็ต้องไปอีกประมาณ 40 โลซึ่ง ผมมีเวลาที่ จะจำกัดพอสมควรเพราะว่าแฟนผมต้องไปทำงานต่อนะครับผมเพราะแฟนผมเป็นพยาบาลต้องเข้าเวรดึกต่อต้องเข้าเที่ยงคืนนะครับผมเลยต้องกลับไปพักผ่อนก็เลยไม่ได้ไปนะครับผมตรงนั้น ก็เลย ต้อง วนมาแค่ถ่ายรูปรถไฟแค่นั้นนะครับผม ก็ทริปนี้ไม่ได้มีอะไรมากแล้วครับผมก็ คือ วางแผนทริปไว้เพื่อที่จะไปกับเพื่อนนี่แหละ ขับรถกันสนุกขำๆนะครับผมไปกันชิลๆทั้งๆที่ก็มี รถมอเตอร์ไซค์ใหญ่เหมือนกันแต่ไม่เอามาอยากลำบากครับผมมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นหรอกครับเอาจริงๆ ก็ การมาเที่ยวครั้งนี้ก็หมดค่าน้ำมันไปก็200นะ200เพราะว่าของเดิมของผมมีครึ่งถังอยู่แล้วก็เลยเติมตอนแรกมา60ครับผมแล้วก็เติมอีกทีประมาณ140ครับผมก็รวมกันเป็น200พอดีครับผมกับระยะทางไปกลับก็ประมาณ สำหรับผมนะ200ประมาณ200 240ได้ครับผมระยะทางนะครับผมก็ไม่ได้หมดค่าน้ำมันอะไรเยอะขนาดนั้นกับค่ากิน ก็ประมาณ100-200ครับผมก็วันหยุดครับผม เราก็อยาก หนีห่างมาจากความวุ่นวายนะครับผมวันธรรมดาที่เราทำงานกันอยู่แล้วก็คือมันก็ทั้งเหนื่อยทั้งล้าเนาะทุกคน ความสุขของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนก็อาจจะเป็นการแค่นอนอยู่ห้องเฉยๆก็มีความสุขได้แหละแต่สำหรับผมก็คือการได้มาอยู่กับ เพื่อนพี่น้องทุกคนขับรถเล่นด้วยกันก็คือมันก็มีความสุข ในอีกแบบนึงได้มาเห็นธรรมชาติเห็นวิวขับรถชิลๆอะไรเงี้ยครับผมก็มีความสุขดี ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วคลิปหน้าเป็นอะไรก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ